สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับกล้วยไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ มีหน้าตาดอกคล้ายๆกันหลายๆชนิดนะครับ แล้วหลายคนก็เข้าใจว่าตัวนี้คือตัวนี้ตัวนี้อะไรอย่างนี้เนาะก็ตัวที่ผมจะพามาดูก็คือตัวนี้นะครับแคทยาควีนซิลิกิตครับ ตัวนี้หลายคนจะถามหากันเยอะมากนะครับ แคทยาควีนซิลิกิตนะครับเป็นแคทยาที่มีดอกสีขาว ข้างในปากตรงนี้นะครับหรือเขาจะเรียกว่าไส้เหลืองแต่ตัวนี้จะออกเป็นเหลืองส้มพิเศษนะจะมากกว่าตัวอื่น แล้วด้านข้างๆปากนะครับเขา จะยาวประมาณการไม่ได้ยาวมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้สั้นจนเกินไปนะครับ แคทยาควีนซิลิกิตนะครับเป็นลูกผสม ที่มาจากแคทยาโบเบล เข้ากับตัวแคทยาออเรียเนนาวาอันบานะครับ ซึ่งบริษัท กล้วยไม้เก่าแก่ของประเทศอังกฤษนะครับ ชื่อว่า Black and Forey เป็นผู้ผสมกล้วยไม้ชนิดนี้ขึ้นมานะครับ และได้รับรางวัลระดับสูงจากราชสมาคมไม้ประดับแห่งประเทศอังกฤษนะครับ และต่อมานะครับได้ขอ พระราชทานพระราชานุญาตตั้งชื่อตามพระนามของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยจดทะเบียนเมื่อปีพ.ศ. 2501 นะครับ และต่อมานะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรม ราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทาน แคทยาควีนสิริกิติ์ชนิดนี้นะครับ เป็นดอกไม้ ประจำวันสตรีไทยด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นแคทยาที่มีเรื่องราวและ story พอสมควรนะครับ ตั้งแต่ ที่ผมเริ่มเลี้ยงแคทยามาครับ ผมไม่เคยได้เห็นตัวดอกจริง ๆ ของแคทยาควีนสิริกิติ์เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมเลยก็ว่าได้ที่ผมเห็นและผมมั่นใจว่าตัวนี้ใช่ควีนสิริกิติ์แน่ๆที่ผ่านมาผมจะเห็นแค่เพียงในหนังสืออย่างเดียวนะครับ แล้วก็ในรูปภาพต่างๆ แล้วผมก็เจอตามที่ต่างๆ แต่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะ ตัวเนี้ยผมคือรู้แน่ๆนะครับ ลักษณะต้นของเขานะครับ จะมีใบที่ค่อนข้างจะเรียวยาวและตั้งนะครับ และตั้ง ลำต้นเขานะครับ จะไม่ได้แบบว่าจะไม่อ้วนเกินไป และจะไม่ได้เรียวเกินไป จะมีอีกแคทยาควีนสิริกิติ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ ไส้ข้างในจะเหลืองอ่อนกว่านี้นะครับลำต้นเขาจะเรียวนะครับ แต่ลักษณะใบจะเหมือนกัน ครับ เพราะว่าแต่ละต้นที่เลือก ขยายพันธุ์เนี่ย มันจะมีความที่ใกล้เคียงกันมากนะครับ แต่ลักษณะเด่นเขาคือหนึ่งเลยนะครับ ใบเขาจะต้องยาวแน่ๆใบจะต้องยาวนะครับ ลักษณะทรงต้นจะดีสวยมาก แล้วก็บานได้นานที่สำคัญนะจะกลิ่นหอมเหมือนกันนะครับ อาจจะมี บางต้นนะครับของบางส่วนนะครับ ข้างในปากเนี่ยสีอาจจะอ่อนกว่านี้ อันนี้ก็ใช่เช่นกันนะตัวนี้เป็นแคทยาควีนซิลิกิตนะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมพามา อันนี้มาชมแคทลียาควีนสิริกิติ์เนาะ ก็ พี่ๆคนไหนที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรพาไปดูกล้วยไม้ชนิดไหนนะครับ แล้วก็ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการเลี้ยงกล้วยไม้และพันธุ์พืชใดๆนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่ รับชมนะครับ สวัสดีครับ